สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันคลิปที่ 3 ของสวน Harlow Carr นะคะ สองคลิปผ่านไปแล้วค่ะทุกคนยังไปไม่ทั่วไม่ถึงเลยนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งเลยค่ะทุกคน จะพยายามใช้คลิปที่ 3 เป็นคลิปที่จบทั้งหมดให้ได้ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นไปได้ไหม ถ้าไม่อยากจะต่อให้เป็นคลิปที่ 4 นะคะ เดี๋ยวมันจะยืดเยื้อเวิ้นเว้อเกินไป แต่ว่าจะพยายามถ่ายให้ครอบคลุมที่สุดนะคะบอกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมต้องบอกก่อนว่า คลิปนี้ทริปนี้ เป็นการเที่ยวที่สวน Harlow Carr สวน RHS Garden ของ Harrogate นะคะ ถ้าหากว่าใครที่ไม่ชอบในแนวนี้ แนวชมธรรมชาติ ชมดอกไม้ จะเน้นซะดอกไม้เป็นส่วนใหญ่นะคะ ถ้าหากว่าใครไม่ชอบกลัวจะเสียเวลานะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบในแนวนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไปนะคะเดินทั้งวันละวันนี้ กำหนดปิดสวนนะคะ6 โมงเย็นแต่ว่าเรากะว่าเราจะเดินให้ถึง2 ทุ่มเลย <laughs> ตอนนี้ลุงก็ เชือกแบบนี้คือห้ามเข้าก็ไม่เข้านะคะ ไม่เข้าค่ะ น้องมีสีเหลือง สีเหลืองแบบนั้นหอมนะคะ สีเหลืองแบบนี้ไม่รู้หอมไหม สวนนี้จะเป็นสวนที่ปลูกโรโดเดนดรอนทั้งหมดนะคะ ด้านล่างจะเป็น อาเซเลีย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอโทษนะถ้าเดินผ่านตรงนี้ ทุกคน ฉันเจอ ไอ้ลูกเมื่อวานที่บอกว่ามันคือลูกอะไร แต่ลูกนั้นมันเป็น สีส้มนะคะแต่อันนี้เป็นลูกสีแดง ทุกคนที่ฉันอยากได้ไปเมืองไทยอ่ะ <laughs> ฉันอยากได้อ่ะ อันนี้มันเป็นดอกนะคะ แต่ลักษณะดอกเป็นแบบนี้เนาะ โอ๊ย ตายละ ดิฉันมักได้ทรัพย์ของเขา <laughs> โอ๊ย ทุกคน เดี๋ยวจะหาดูชื่อนะคะ ว่าน้องชื่ออะไร เขามีป้ายชื่อไว้ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวดูค่ะ ดูสิ จะไม่ให้ดิฉันอยากได้ของของเขาได้ยังไงอ่ะ ก็แค่อยากได้อ่ะนะคะ ทุกคนมันเอาไปไม่ได้อ่ะเนาะ <laughs> ดูสิทุกคน ห้อยอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่ <laughs> ใครไม่ใช่อีสานจะฟังคำนี้ไม่ออกนะคะ หอยอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่ สวยงามน่ารักมากค่ะทุกคน โอ้ยอยากได้เด้อยากได้ของเขาเด้ แล้วก็บุกเข้ามาถึง โรโดเดนดรอนสีเหลืองอันนี้นะคะ สวยงามจริงๆเลย ส่วนน้องอ้นต้นเอ็นเต้นนี้ ยังหาชื่อไม่เจอนะคะ เดี๋ยว จะพยายามหาดูว่าเขาปักชื่อไว้ตรงไหน เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกทีนึงอ่ะ ชัดๆนะคะ เดินออกมาจากน้องโอนต้นเอ็นเต้นเมื่อกี้นะคะ ลุงเอ้ยลุงแบ่งพื้นที่ให้คุณเขา ชื่นชมด้วย อันนี้ดอกไม้ป่าที่ดิฉันจะเอาไป มันจะเป็นเมล็ดนะคะ เดี๋ยวพอมันเข้าเมล็ดนะมันจะเหมือนต้นเทียนอะไรที่บ้านเราอะค่ะ ซึ่งพอมาจับโดนฝักมันจะ แตกกระเด็นป้องป้องป้อง <laughs>
Everything, it'll go into it and it'll kill it and it'll come back.
บันทึกภาพไว้หน่อยละกันทุกคน <laughs> สวยซะจริงๆเลย สีดอกไม้ตัดกับสีของผมหงอกของดิฉัน โอ๊ยตายแล้ว บัตเตอร์คัพน้อยๆ สวยมากค่ะ
Do you want photos of those?
น้อง แมกโนเลียนะคะ tulip tree ค่ะ น้องสีขาวนี่เชอรี่หรือเปล่า อันนี้ดอกอะไรไม่รู้อะค่ะ สีขาวเนี่ย เชอรี่เหรอ เชอรี่มันน่าจะบานไปหมด แล้วนี่นา
I wouldn't have said so, no.
ไม่น่า ใช่ค่ะ
I'm not sure. No, it's not a cherry.
ฮะ
Not a cherry.
Not cherry เนาะ
Don't know what it is.
แมกโนเลีย ทุกคนเจอต้นนี้อีกแล้ว ต้นที่ดิฉันไม่รู้ชื่อมันเลยอ่ะ ดูสิ ดิฉันอยากได้ของเขาอ่ะ ถ้าดิฉันยังอยู่ที่ UK ดิฉันหักกิ่งแล้วนะทุกคน ทุกคนจะไม่รู้หรอกว่าดิฉันน่ะ จอมขโมยนะคะ ขี้ขโมยชัดๆ น้องมีกลิ่นที่ คล้ายๆ นึกชื่อไม่ออกที่มันเป็นดอก ที่มีกลิ่นหอมเหมือนใบเตยอะค่ะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ นี่ค่ะ น้องหน้าตาแบบนี้ ฉ่ำๆ ฉ่ำๆ สีเหมือนลูกกวาดเลยค่ะทุกคน ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้คือแมกโนเลียที่ดิฉันพยายามปลูก แต่ว่าไม่รอดนะคะ ตอนที่ยังอยู่ที่ UK ค่ะ <laughs>
The
แมกโนเลีย บ้านเราตั้งชื่อให้จำปีแขก จำปีนู่น จำปีนั่น <laughs> ทุกคนดูสิ ดิฉันพาทุกคนมาเห็นอะไร นี่คือดอกกระเทียมป่าค่ะ ดอกกระเทียมป่าที่ดิฉันพยายามอยากจะให้ลุงหาป่าให้ดิฉันสักที่หนึ่งจอด แล้วก็ลงไปพาทุกคนไปดูกระเทียมป่านะคะ แต่ว่าอันนี้ทุกคนได้เห็นแล้วเนาะ ดูสิ เดี๋ยวพาทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ กระเทียมป่า เวลาที่ในช่วงสปริง ช่วงที่เขาผลิต้นอ่อนขึ้นมาเนี่ย ทุกคนจะดูคลิปที่คนไทยเราเก็บกระเทียมป่ามาทำอาหารกินนะคะ นี่แหละคือพวกนี้แหละค่ะ ดอกเขาสวยงามมากเลย กระเทียมป่านี่เป็นอะไรที่แพร่พันธุ์ได้เร็วมากนะคะ เพราะว่าเขาตรงดอกเขาก็จะเป็นหัวด้วยนะคะ มีหัวเล็กๆนะคะ จะหลังจากหมดดอกแล้วจะเป็นหัวเล็กๆ แล้วก็ร่วงลงไปนะคะ ในส่วนใต้ดินก็ยังมีหัวที่ขยายได้อีกค่ะทุกคน เขาเป็นอะไรที่ขยายได้เร็วมาก ตอนนี้นะคะ กลิ่นกระเทียมคลุ้งไปหมดเลย มาดูฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็เยอะ นี่ กลิ่นกระเทียม <laughs> สำหรับดิฉันไม่เป็นไร ชอบ ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้แหละ ไป เดินลงไปค่ะ Cornus แมกโนเลียอันนี้ปลูกไม่นานนะคะ ป้ายยังห้อยอยู่เลย ตอนนี้เราจะ เลี้ยวไหมลุงไปเส้นไหนนี่ ไปเส้นทางไหนดี มาถึงแยกทีไรแยกแบบ ตัดสินใจไม่ได้สักแยกเลยค่ะทุกคน เพราะว่าสวยทั้งหมด เดี๋ยวต้องดูแผนที่ก่อนนะคะ
Over the bridge and then turn down the next one.
ลุงอยากไปฝั่งนี้ แต่ดิฉันอยากไปทางนี้นะคะ
Where the couple's coming up from, go down there.
ทุกคนอย่าคิดว่าดิฉันชนะลุงทุกครั้งนะ ทุกคนอาจจะเข้าใจผิด ดิฉันน่ะแพ้ลุงตลอด ลุงอะ
Yeah. Here. This crossroads here. So we want to go down that one. Okay. Down there and round the bottom.
<laughs> ฉัน just gossip อยู่ <laughs> และ
Yeah.
ในที่สุด ลุงก็ถูกนะคะ <laughs> และดิฉันก็ผิดจริงๆตามที่ คาดไว้ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงตรงนี้ตามที่ในแผนที่จริงๆอยากขึ้นไปแต่ว่าเราสู้ความหิวไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน ท้องดิฉันร้องแล้วก็ ออกอาการร้อนวูบวาบ เราจะเป็นลมกันแล้วค่ะ <laughs> คงจะไม่ได้เข้าไปถ่ายใกล้ๆทุกคนดูแล้วนะคะ คงได้เป็นวิวที่ ลักษณะกว้างๆแบบนี้นะคะ ไปค่ะ หิวมากค่ะ คือตอนนี้ต้องวิ่งหาอาหารกิน เราถึงจะไปต่อได้นะคะ ถ่ายไกลๆให้ทุกคนดูค่ะ ชีวิตในวัยเกษียณ สบายๆค่ะ แต่ ในวัยที่ ยังทำงานอยู่คือหนักหน่วงมากนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นคุณป้าคุณลุงนั่งสบาย แต่ตอนที่ทำงาน จ่าย ภาษีคือหลังอานนะ
That's where he said to walk.
คะ ลุงนี่จ่ายภาษี 40% นะคะ ตอนที่ทำงานค่ะ เงิน 100 ได้รับแค่ 60 บาทนะคะ
Yeah.
Do you want me to? We can either go down that one. Right.
อึ๊บ สวยจังค่ะทุกคน น้องคืออะไรหนอ
Those are all your azaleas and camellias up there.
มุมนู้นนะคะ มันจะเป็นอาเซเลียแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารก่อน แล้วก็จะกลับมาค่ะ
Oh,
OMG
blue poppy.
Blue Poppy Poppy สีฟ้า
Because you and map reading.
ไปค่ะ แพ้ลุงอีกแล้วอ่ะ ดิฉันอยากไปทางโน้นนะคะ ไม่ให้ไปค่ะ ให้มาทางฝั่งนี้อ่ะ มาก็มา อู้ต้นนี้ใหญ่มาก
We want to come back to here and look at this.
จ้ะ
All right, if you go.
ดอกกระเทียมเยอะแยะเลย สวยงาม สวยงาม ตอนนี้ก็มาถึงคาเฟ่น้อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราหาดูเมนูอาหาร
Oh, seasonal quiche and salad, yes. You can have a quiche. I don't know what sort it is.
โอเค เอาสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันมานั่งรอ ลุงเป็นคนเสิร์ฟมานะคะ <laughs> เพิ่มพลังก่อนค่ะทุกคนหิวมากค่ะ ไม่ต้องคิดถึงส้มตำก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะดิฉันคิดถึงมาก <laughs> อันนี้เป็นเครื่องของชาร้อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงชาอยู่ในนี้ค่ะ <laughs> ไม่กินชาแก่ๆนะคะ ดิฉันพอ
Yep. That's fine. Thank you.
ไม่ชอบนมเยอะด้วยค่ะ <laughs> ใส่นมน้อยๆน่าจะอีกนิดนึง นี่คืออาหารของเรา โอ้ยกลับไปจะกินส้มตำค่ะทุกคน ไหนดูซิอะไรคะลุง
Quiche.
คิช นี่ค่ะแบบที่เรากินเมื่อวานนะคะ คนละกล่องอันนี้เราก็จะเอาใส่กระเป๋า ไปไว้เผื่อเดินอีกรอบหนึ่งเผื่อหิวนะคะ โอเคค่ะทุกคนแต่ตอนนี้พักทานก่อนนะคะหิวมากๆค่ะทุกคน หิวไหมลุงอร่อยไหม
Too much. No, it's okay.
<laughs> โอเคค่ะทุกคนไปคลิปนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย